สวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนแฟนเพลงแฟนคลับ ของหมอลำใจเกินร้อยหรือว่าแฟนคลับแจ๊คกี้ผีบ่อยากค่ะ
แจ็คกี้
อันเวลานี่เตยลาแล้ว
เอาอันให้อัน แล้วเจ้าแจกคอนวอยเนี่ย
โอ้ยไอ้นนท์เราไปเอาอันของอยู่
เออบอกบอกไอ้นุ่นเอาใส่ห่อเขาไอ้คอนวอยเนี่ย
โอ้ย พี่น้องแนวใส่ห่อข้าวคอนวอย พี่น้อง แคบหมู ไอ้นนท์ไอ้นนท์ หัวหน้าบอกให้เจ้าเอานี่ใส่ห่อข้าวคอนวอย พี่น้อง
พอมึงเอารถ
ทั้งผัวทั้งเมียทั้งรถ ไปนอนนำกันเด้มื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้เพิ่นสิไปนอนนำกัน เพราะว่าหยัง เพราะว่า มื้ออื่นเช้านี่งานงิ้วบัวขาว งานงิ้วบัวขาวคือเทิงผัวเทิงเมียเลยอ่ามีทั้งบอสทั้งซ้อนะคะ งานงิ้วบัวขาวโอ้ย อืม เจอกันแท้มื้อนี้นะคะ อืมเอาจวงก็กำลังมาขนของขึ้นรถ สงสัยมื้อนี้ก็สิไป ไปนอนสารคามเนาะ ไปนอนสารคามเออนั่นเห็นบ่ เออ เก็บของแล้วแล้วหน้าก็บ่ล้างโอ้ย แต่เวียงแต่เว็นประเทศอิหยังอยู่บ่ได้เต้ยลาเต้ยหยังก็บ่ล้างหน้าล้างหยัง ซ้อข้อยเออเอ้า อืม
เก็บอันนั้นน่ะดีของไอ้
แล้วก็นอนเนาะของเวลาเมื่อยเวลา เออไป จอบห้อง
หลอดขาวๆเนี่ย
อ้ายเพิ่นฝากมาหา
อิหยังล่ะ
เออเอาเอาเอาเงินสดไปเติม แล้วก็ซื้อกับเขาว
โอ้พระเอกอาจก็อยู่ทางนี้
เพิ่นเอาบักถั่วกับบักแตงให้แล้วก็ว่าสิผ่าหมูเอาอ้ายซื้อบักแตงจากหมู
ฮะเฮ็ดหยังเกาะผ้าหมู
ไอไอบิลน้ำมันเขาไอไอเขาเขาให้ออยเห็นบ่หมู่บ้าน
สิกินผ้าหมูตั่วมื้อแลงเนาะ อากาศเย็นพี่น้องมื้อนี้
บิลบิลน้ำมันเขาส่งออยบ่ลูก
เย็นจักหน่อยเอาจั่งซั้นล่ะพี่น้องคะ
เออ ถาม
ฝากกดไลก์กดแชร์สาวแจ๊กกี้แหน่เด้อโอเคค่ะบ๊ายบาย
ไปถาม